สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในเช้าของวันที่ 20 นะคะ กันยายน 2565 ค่ะ เก็บเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง เพชรบุรี สองดอกแรกของเฮานะคะ โอ้ งามคักค่ะพี่น้อง พวกนี้ เห็นดอกเห็ดระโงกไปบ่คะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง สวยๆค่ะ นี่ก็เห็ดระโงกคือกันเด้อค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ มันทางมันก็มีอีกค่ะ ว้า พี่น้อง ดอกเห็ดระโงกคนไหม นี่ติดงาไหมนี่ สามดอกเลยค่ะ
ปลานี่เนาะ แต่ก็มันอยู่จังได๋
เขามาพ้อเห็ดฮวกนะคะพี่น้อง เห็ดตอไผ่ เห็ดตอไผ่บ้านเฮาแหละ มันเกิดนำกอไผ่ มันก็คือเห็ดตอเห็ดกระด้างบ้านเฮานี่แหละค่ะ ต้มสุกกะแซ่บดีคือจั่งเห็ดกระด้างนะคะ เห็ดกระด้างบ้านเฮาเลย ดอกนี้มันเห็ดตับเต่านะคะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ย่างไกลเติบค่ะพี่น้อง มันจะมาพ้อสองดอกนี่แหละ ระโงกขาวจะเลยค่ะ โอ้ ขาหักแล้ว สองดอกนี้บานแล้วนะคะพี่น้อง ระโงกขาวคือเก่าแล้วค่ะ สวยค่ะ ระโงกขาวนะคะ เกิดอยู่ใต้ขี้หินคักแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบิ่งดอกเพิ่นนี่แหละค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็บ่หลายปานใดนะคะ แต่ว่าก็ดอกงามอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ